เข้าสายมาแบบนี้เจอหน้าการทาง Ntnz ครับแต่ทางของตัวอย่างเป็นทางมีนี่มาคนหนึ่งตรงนี้คอซ้ายคอขวามายังไงดีวะนิมเฟียครับไปตัดทางสโคเบกมาเหมือนกันครับตรงนี้ตัดไปหนึ่งคนเหมือนกัน3 3แบบนี้แล้ว Ntnz ครับตัดไปหนึ่งตัดไปสองตัดไปสามเลย
สไปดอมมิดสไปดอมมิด
ยัดผม
They found my wire.
จะโลพี่มันจะโลมันจะโลมา
30 seconds left.
มาเลยสวย
Spike down A.
คอดีผมคอ
Cage trigger.
พี่เมนเมน
You want to fight it?
สวย
ให้เพื่อนเลย
มาแล้วเรียบร้อยเป็นทางด้าน Ntnz ไปหนึ่งเอาไปสองเอาไปสามเลยแบบนี้ครับแล้วกดมาเลยกระสุนหมดพอดี
Cage trigger.
ช็อตพี่ช็อต
ช็อต
เอพี่
มาแล้วมาแล้ว
เอพี่
Spike down A.
เปิดเบสตอมขึ้นมายกมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนแต่หมุนจริงๆด้วยตรงนี้ไม่ได้หมุนข้อมือนะตรงนี้นะของนิกนะของ Ntnz ครับตรงนี้
ตอนนี้มี line up อุ้ยตกใจ
คุณตกใจเลยจอกโบลงมาลงแหลกโอ้ย
อุ้ยเจ็บเจ็บพอสมควร
มีคอยโบครับเช็คมาแบบนี้ครับยาหอมครับไปตัดอีกตอน
แล้ว
ตัดมากันแล้วมีบี้ตัดมากันแล้วเรียบร้อยครับเป็น Ntnz นะปิดไป
แปดนะพี่ผมแปด
One dead.
สวยโก
ค่อยเคลียร์
ไปทับไปทับจัมเบอร์
Reloading.
ว้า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 
Cage trigger.
Defuse นะ defuse นะ
พูดเลยพูดเลย
แรม
Cage trigger.
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
One enemy remaining.
สวยพี่ตัวท้ายตัวขวาสวย
Thrifty.
Yes.